อ๋อ นี่คุณทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือไม่เห็นเหรอว่าชนคนอื่นเขาอะ
อะไรของเขาวะ
คุณทำกระเป๋าตังค์ตกอะค่ะฉันคืนให้ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวก่อน พี่รปภครับ พอดีมีคนทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ครับ
คนนี้แหละค่ะที่เอากระเป๋าตังค์ไปฉันนึกว่ามันเป็นของเขาอะก็เลยส่งคืนให้พอดีฉันรีบไปทำธุระก็เลยไม่ได้ตรวจดูให้แน่ใจ
อ๋อไอคนที่เดินชนผมเมื่อกี้นี่เองเอากระเป๋าตังค์ผมคืนมาเลย
นี่ค่ะ
นี่คุณแล้วเงินในกระเป๋าผมล่ะ
ตอนที่เธอเอาให้ผมอะ ในกระเป๋าก็ไม่มีเงินนะคุณถามเธอสิ
แต่ตอนที่ฉันเก็บได้อะมันมีเงินอยู่ข้างในจริงๆนะ
คุณได้ยินแล้วใช่ไหมว่าเธอบอกว่าเธอเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์ได้ และก็กระเป๋าตังค์ใบนี้ผ่านเธอมาก่อนเพราะฉะนั้นเงินที่หายไปอ่ะ คุณมาบอกว่าผมเป็นคนเอาไปได้ยังไง และอีกอย่างอ่ะเมื่อกี้เธอก็บอกว่าเธอมีธุระต้องรีบไปไม่มีเวลาเปิดดูกระเป๋าตังค์ ถ้าเธอได้เปิดดูอ่ะเธอก็ต้องรู้สิว่าเจ้าของตัวจริงอ่ะคือใครถูกไหม
ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะสุดท้ายแล้วกระเป๋าเงินมันก็อยู่ที่เขาอะฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยแล้ว
เดี๋ยวก่อน จะไปไหน ในเมื่อเราเคลียร์กันไม่ได้ผมว่าเราไปเปิดกล้องวงจรปิดดูกันดีกว่า
เฮ้ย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 มึงทำอะไรของมึงเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิวะกล้าทำก็ต้องกล้ารับจะมารังแกผู้หญิงแบบนี้ได้ไง ปล่อยมือเธอเดี๋ยวนี้ ในกระเป๋าตังค์ผมอ่ะมีอยู่ 5,000 รีบให้เงินมาจะได้จบๆกัน
พวกคุณสองคนกำลังแสดงละครให้ผมดูอยู่เหรอ คิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่ที่จริงแล้วอ่ะคุณสองคนกำลังใช้สายตาส่งซิกกันตลอด ตอนผมลงรถอ่ะใครบอกว่าผมไม่มองคน ผมอ่ะสังเกตดูคุณสองคนตั้งแต่แรกแล้ว คนหนึ่งทำเป็นเดินมาก่อนแล้วชนผมส่วนอีกคนนึง ก็เดินมาแล้วเอากระเป๋าตังค์ยัดใส่มือผมทั้งที่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่ากระเป๋าตังค์เป็นของผม อยู่ดีๆจะให้ผมมาคืน 5,000 ผมว่าเราโทรเรียกตำรวจอ่ะแล้วดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่าจะได้รู้ความจริง อ้อลืมไปว่าหน้ารถผมอ่ะมีกล้องอยู่น่าจะจับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้เราไปดูกัน
เอ้ยโอ๊ย
ไปไหน
ปล่อยปล่อย
คุณไปจับมันไว้เป็นมิจฉาชีพ
ปล่อยนะเว้ยที่รักช่วยด้วยค่ะปล่อยโอ๊ย ไอ้ท็อปกลับมาเดี๋ยวนี้นะมาช่วยกูก่อนไอ้ผัวบ้าไอ้ท็อป พี่คะพี่คะหนูขอโทษหนูขอโทษนะ
ฮัลโหลครับ ครับคุณตำรวจครับ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วขอโทษค่ะ
มานี่เลยอ่ะมานี่โอ๊ย พี่ปล่อยผมปล่อย
บอกว่า
ปล่อยกูปล่อยกู
ขอบคุณคำสารภาพนะน้อง เดี๋ยวน้องอ่ะไปแก้ตัวที่สน.ดีกว่าดูจากการกระทำเมื่อกี้คงไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เฮ้ยปล่อยกูมึงจับกูมาทำไมวะปล่อยเร็ว
คนแบบเนี้ย ต้องไปดัดสันดานในคุกซะหน่อย โชคดีนะ ไป
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ